สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราศีธนูนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมค่ะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ เรื่องราวเหล่านี้ก็บางทีอาจจะไม่เป๊ะปังอลังการเจาะลึกนะคะ เหมือนกับที่ท่านมาดูดวงส่วนตัวนะ ทำใจให้สบายๆในการชมคลิปนะคะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะคะ หรือถ้ามาดูกันประจำประจำแล้วแต่ยังไม่ได้กด subscribe หรือกดติดตามให้เก๋ฝากรบกวนกับงามๆที่ซอกใจนะคะ ฝากกดให้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เราเข้าเรื่องของเราเลยนะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ มีพลังงานที่ว่าชาวธนูอาจจะมีเหมือนกับ เหนื่อยๆนะคะ เพราะมีทั้งไพ่ห้าเหรียญสี่ดาบ แล้วก็เก้าดาบค่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าทำไมมันดูเหมือนไม่ค่อยกระชุ่มกระชวยเลยนะ เหมือนบรรยากาศเหมือนจะหมดไฟนะคะ หมด passion ก็ได้นะ ดูเหนื่อยๆอื่นๆ หรือหลายท่านหลายคนอาจจะมีเรื่องราวของความคิดมากเก้าดาบนะคะ วิตกกังวลนะคะ อาจจะเรื่องของเศรษฐกิจการงานการเงินห่วงไปหมดนะคะ เครียดไปหมด กลัวไปหมด สับสนไปหมดนะ แต่เก้าดาบมันอาจจะเป็นพลังงานเหมือนเราคิดมากไปเองด้วยหรือเปล่านะคะ คิดเกินกว่าเหตุก็ได้ เพราะจริงๆเรื่องทั้งหมดอาจจะยังถ้าคุณมองด้วยสติหรือเหตุผลหรือความจริง มันอาจจะยังไม่ได้ร้ายกาจขนาดนั้น แต่คุณอาจจะเป็นความกลัวนะคะ เพราะคุณเองอาจจะ ดูแลผู้คนนะคะ อยากทำให้คุณคนที่คุณรักมีความสุข บางคนเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ หรือเป็นที่คาดหวังของผู้คน บางทีคุณก็เลยอยากจะทำให้ทุกคนมองให้เราแบบว่าอะไรที่เราบริหารจัดการอยู่เราก็อยากทำให้มันดีมากๆ แล้วก็มันอาจจะเป็นความวิตกหรือกดดันตัวเองจนเกินไปนะคะ เดือนนี้โดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกเป็นหนักเลยให้ระวังหน่อย หลายท่านหลายคนช่วงนี้เหมือนนอนดึกอ่ะ อย่าเรียกว่านอนดึกบางทีนอนไม่หลับนะ เหมือนจิตมันไม่ค่อยปล่อยวางนะคะ ทำให้กระสับกระส่ายตื่นกลางดึกคิดมากนะคะ ก็ให้ระมัดระวังตรงนี้หน่อย ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้ เพราะจริงความเครียดเนี่ยเป็นสาเหตุของหลายๆโรคนะคะ ก็พยายาม balance ตรงนี้นิดนึงนะ ไพ่บอกว่าจงเชื่อมั่นในศักยภาพตัวตนของคุณค่ะ พลังงานหลักของคุณมี The Sun ควบคุมอยู่ขนาดนี้ อย่าได้กลัวนะคะ คุณก็คือชาวธนูธาตุไฟนะคะ ผู้มีพลังงานนะคะ ต้องบอกว่าอย่าได้เขาเรียกอย่าได้ไหวหวั่นนะคะ ให้มั่นใจกับศักยภาพของตัวตนของคุณเองค่ะนะ บอกเลยคุณยังคุณยังเก่งหลายด้านนะคะ มีความรู้มีความสามารถนะคะ ก็พยายามจัด balance สมดุลตรงนี้ให้กับตัวตนของคุณเอง บางคนก็ช่วงนี้อาจจะดีเดินทางหน่อยก็ได้นะคะ ปรับเปลี่ยนที่อยู่นะคะ ท่องเที่ยวบ้างนะคะ หรือจะเดินทางไปทำบุญทำกุศลด้วยก็ได้เพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กราบไหว้ครูบาอาจารย์ที่เรานับถือเพื่อเป็นการเพิ่มพลังตรงนี้ก็ได้นะ เพราะบางทีการอยู่ในที่เดิมๆนะคะ ทำอะไรเดิมๆซ้ำๆเหมือนเป็นวงกลมมันก็อาจจะทำให้ชีวิตมันดูไม่มีแบบ passion นะคะ ไม่มีแรงบันดาลใจอย่างเงี้ย เพราะเราเป็นคนธาตุไฟบางทีมันต้องมีอะไรจุดประกายนะคะ เปิดโลกใหม่นะ แล้วก็พยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็ได้นะ ก็แล้วก็ถ้ามีอะไรที่เราไม่รู้นะคะไม่เข้าใจนะคะเราก็ไม่ต้องกลัวนะคะเราสามารถถามผู้คนได้นะคะเพราะภาพรวมของผู้คนเนี่ยโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนเกื้อหนุนนะคะกับคุณเป็นอย่างดีนะคะอย่าได้กังวลไปนะแล้วด้วยความที่เป็นคนธาตุไฟแล้วเราเป็นธนูเนี่ยก็ต้องเข้าหาสังคมบ้างนะคะอย่าปิดกั้นตัวเองมันอาจจะได้พบอะไรใหม่ๆแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะ passion ใหม่ๆเข้ามาสู่ตัวตนของคุณได้ด้วยค่ะ เอาล่ะสำหรับเรื่องการงานนะคะภาพรวมของการงานนะคะยังขยับขยายนะคะหลายท่านหลายคนต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่ได้ปรับในเรื่องราวของการงานได้มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะผู้ใหญ่ยังให้ไว้ความไว้วางใจมอบโครงการหรืองานสำคัญสำคัญให้คุณทำได้ด้วยค่ะนะเดือนนี้มีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะมีเกณฑ์เดินทางบ่อยมากทีเดียวนะคะโดยเฉพาะใครที่ต้องทำงานกับติดต่อเดินทางประสานงานต่างๆเดือนนี้นะคะต้องบอกว่าการเดินทางเข้าหาผู้คนเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็แต่สำหรับท่านไหนบอกอุ๊ยทำงานประจำไม่ได้ไปไหนเลยก็เหมือนที่บอกแต่ต้นคลิปก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยตัวเองบ้างไปเปลี่ยนพลังงานบ้างไปท่องเที่ยวบ้างนะคะไปนู่นไปนี่บ้างนะก็จะดีค่ะทีนี้เสริมนิดนึงนะคะถ้าท่านไหนอยากจะเปิดทรัพย์เปิดพลังนะคะหมายถึงพลังเหมือนกับจุดประกายพลังของตัวเองเนี่ยให้กลับคืนมานะง่ายๆเลยค่ะก็ถ้าท่านที่บ้านมีหิ้งพระพระภูมิเจ้าที่นะคะทำความสะอาดท่านให้สะอาดนะคะดูแลท่านก็เป็นการเพิ่มพลังพลังสายมูได้แบบหนึ่งนะหรือว่าจะสวดมนต์ทุกวันก็ได้นะคะจะเป็นชินบัญชรก็ได้อิติปิโสหรือพาหุงก็ได้นะคะถือว่าเป็นการเพิ่มพลังของความสตรองให้กับจิตใจนะเป็นการดึงจิตของเรานะคะให้มีสมาธินะคะมันจะได้แบบว่ามองอะไรเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็ไม่จิตตกนะเอาละค่ะทีนี้ถ้าเราเดินทางบ่อยๆนะคะก็อาจจะพยายาม ทำบุญให้แม่ย่านางรถบ้างก็จะดีนะคะเพื่อได้ปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อของการเดินทางค่ะก็เป็นการเหมือนกับว่าเหมือนการดึงจิตเรานะคะถ้าตัวเองมันเหมือนจะจิตตกได้ง่ายก็หาพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาค้ำจุนดวงของเราค่ะ เดือนนี้นะคะก็ต้องพยายามตรวจเช็คสุขภาพกันบ้างนะคะเพราะอาจจะมีพวกเกี่ยวกับโรคพวกโรคเก่าๆนะคะบางคนเนี่ยโรคนอนไม่หลับหายไปแล้วช่วงนี้อาจจะกลับมาหรือพวกแพ้ภูมิแพ้ต่างๆไมเกรนต่างๆนะคะให้ระมัดระวังนิดหนึ่งค่ะทีนี้สิ่งหนึ่งที่เห็นจะชัดๆนะคะคันที่ทำงานเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์ต่างชาติต่างประเทศก็ยังดีสำหรับคุณนะงานที่เกี่ยวให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ วงการการศึกษานะคะหรือว่า หมอแพทย์พยาบาลนะคะเรื่องราวแบบนี้ก็ยังเป็น จุดที่ดีของคุณอยู่ด้วยค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของการเงินนะคะภาพรวมของการเงินก็คือว่ายังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะการเงินของคุณยังหาได้หาคล่องนะคะมาจากการงานนี่แหละนะแต่ว่าเดือนนี้ต้องห้ามไปนะคะห้ามไปสุ่มเสี่ยงสูงๆเฉพาะการลงทุนหนักๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะการลงทุนที่มีความเสี่ยงมากๆนะคะเบาได้เบาหรือลดละเลิกไปเลยก็ได้เพราะไม่งั้นมันอาจจะทำให้คุณขาดทุนได้ด้วยค่ะย่อยยับได้เลยนะ เอาละค่ะ ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักค่ะ เดือนนี้ความรักนะคะ คนโสดค่อนข้างแบบไม่ค่อยเน้นเรื่องความรักออกไปในทางแบบขอเน้นกับตัวเองปล่อยวางไปก่อนนะคะ เพราะจริงๆแล้วชาวธนูเนี่ยเป็นคนมีสเปคนะคะ เป็นคนแบบว่าไม่ใช่อะไรก็ได้ที่จะเอาอะดังนั้นถ้าใครไม่ชอบไม่ใช่สเปคของคุณนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่คุณรักคุณชอบคุณก็เหมือนกับไม่อยากคุยให้เสียเวลา อะไรจะมาเล่นๆหยอกๆกันมาแบบไม่เต็มที่เดือนนี้ขอผ่านไปก่อนค่ะ ก็ขออยู่แบบโสดแบบมีความสุขนะคะ เพราะคุณเองก็รู้สึกว่าถ้าเกิดความรักหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือไม่ดีเนี่ยถ้ามีเข้ามามันจะทำให้พลังงานด้านอื่นของคุณ drop ไป คุณไม่อยากเสียเวลาไปคิดตรงเรื่องราวเหล่านี้นะ แล้วก็คุณก็รู้สึกว่าการจะมีความรักทั้งทีขอมีที่มันดีต่อใจ แต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเดือนกันยายนยังมีอะไร นิ่งๆสำหรับคุณอยู่ ถ้าไพ่ The Sun ขึ้นเนี่ยต้องบอกว่ายังไงการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆต้องมีมาสู่คุณแน่ อาจจะช้าหน่อยนะคะ รอรอบบุญรอบกุศลทำงานนะ แล้วก็มันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่คุณได้ด้วยค่ะ รอพลังงานของพรหมลิขิตนะคะ พลังงานถึงการอธิษฐานขอพร เมื่อถึงรอบดวงเหมาะสม คนที่มีบุญบารมีเสมอกับเราศีลเสมอกับเราก็จะถูกชักนำเข้ามาค่ะ ทีนี้คนมีคู่นะคะ เดือนนี้อาจจะมีความคิดถึงกันหน่อยสำหรับคู่ไหนที่มีระยะทางที่ห่างไกลกันนะคะ ก็อาจจะมีการแอบน้อยใจนะคะ หรือแอบระแวงคลางแคลงสงสัย ถ้าคุณไม่ระแวงเขา เขาก็อาจจะระแวงเราได้นะคะ ไพ่บอกว่าอย่าไปคิดมากค่ะ คือช่วงนี้นะคะ ภาพรวมของความรักเนี่ย ถ้ามองทุกอย่างด้วยความเป็นจริงแล้วมีสติเนี่ย ก็ยังมีความรักที่มั่นคงนะคะ เป็นการบางทีห่างกันเพราะระยะทางด้วยการงานบางทีเวลาสวนทางกัน แต่ไม่ได้แปลว่าใจคุณต้องห่างกันนะ เดือนนี้ก็พยายามใช้โซเชียลนะคะ หรือว่าใช้ การสื่อสารเนี่ยเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ที่ให้เข้ามาใกล้กันได้นะคะ หรือว่าคู่ไหนนะรู้สึกว่าช่วงนี้ passion เหมือนจะหมดนะคะ ก็พยายาม ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ ให้กับเหมือนกับกระตุ้นไม่ใช่ว่าต้องกินข้าวร้านนี้ดูหนังแบบเที่ยวที่เดิมๆซ้ำๆก็หาอะไรใหม่ๆเพื่อเพิ่มความกระชุ่มกระชวยและฟรุ้งฟริ้งนะคะของชีวิตคู่ค่ะ คู่ยังให้การอุปถัมภ์เกื้อหนุนค้ำจุนคุณนะคะ เดือดร้อนอะไรนะคะ คู่ยังช่วยคุณได้ค่ะ ยังถือว่าเป็นลมใต้ปีกสำหรับคุณถึงจะไม่หวานอะไรมากแต่ไม่ได้แปลว่าไม่รักนะคะเอาล่ะแล้วเดือนนี้นะคะเรื่องเงินเนี่ยของชาวธนูเนี่ยต้องมีลักษณะมาจากเกณฑ์เมตตาอุปถัมภ์จากผู้คนด้วยนะคะบางทีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือคนที่คุณช่วยเหลืออะไรไปแล้วไม่หวังผลตอบแทนช่วงนี้ก็อาจจะมีอะไรมาให้คุณได้โดยที่คุณไม่คาดฝันได้ด้วยค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ